โอ้ my god ไปกดโดนอะไรเนี่ย เอ้าทำไมมาแบบนี้ล่ะ ตัวการ์ตูน เดี๋ยวนะ โอเค ใครเอาตัวการ์ตูนมาเล่นเนี่ย สวัสดีค่ะ เอฟ ซี เข้ามากันหรือยังคะ สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงไหมเอ่ย เอฟ ซี ได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยินเสียงกดหนึ่งให้หน่อยค่ะ ได้ยินไหมคะ เอฟ ซี เข้ามากันหรือยัง เดี๋ยวเราจะได้คุยกันก่อนวันนี้ ว่าเรามีเรื่องอะไรที่จะคุยกันบ้าง ได้ยินเสียงไหมคะ กดหนึ่งสิคะ ได้ยินเสียงไหมคะ โอเค ได้ยินเสียงนะคะ วันนี้ไมค์เรียบร้อย กล้องเรียบร้อย เห็นภาพกันชัดเนาะ เริ่มเข้ามากันแล้วเนาะ เอฟ ซี เอฟ ซี ตัวเลขเข้ามากันแล้วเนาะ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องอะไรดีเนาะ เราบอกกันไว้แล้วเนาะ ตอนนี้เราจะมาดูกันเรื่องของตัวเลขที่หลายๆคนนะคะ ก็ อยู่ในช่วงของภาวะโควิด ตอนนี้ทุกคนก็อยู่บ้านสบายๆกัน ก็เลยมานั่งฟังไลฟ์ตัวเลขนะคะ ของแอลที่จะแบ่งปันให้กับทุกคนนะคะ เพื่อเอาไปใช้นะคะ ตอนนี้ โอ้ ไวมาก เอฟ ซี เข้ากันมาหลายคนแล้วเนาะ วันนี้เราจะมาปรับใช้ตัวเลขให้ดีกันยังไงดีว่า เอ่อ ตัวเลขมงคลที่เราควรจะมีอยู่ในชีวิตเราเนี่ยควรจะมีเลขอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะแอลต้องขอขอบพระคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ ยังติดตามกันด้วยดีเสมอมานะคะ ส่ง love ส่งไลค์กันมาเต็มเลยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณอุ้มบุญ สวัสดีค่ะ คุณ เค พี เอ สวัสดี อันแน่วันนี้เอมาทันด้วย หลายๆคนที่ขึ้นไปแล้วเมื่อกี้ยังไม่ได้ทักต้องขอโทษนะคะ เอาเอาที่ตอนนี้ที่เข้ามาเรามาเห็นกันแล้วเราก็ขอทักกันนะ โอ้โห กดไลค์กด love กันเยอะเลย ขอบคุณนะคะน้องเอ อันนี้ เอฟ ซี ตัวจริงค่ะ น้องเอเขาก็เก่งนะคะ เรื่องตัวเลขเนี่ย วันหลังต้องให้เอมาแชร์บ้างแล้วเนี่ย เนาะ แล้วก็อยากจะบอกว่าฝาก เอฟ ซี นะคะ หลายๆท่านที่เข้ามาฟังกันแล้วเนี่ย ถ้ารักกันชอบกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนใน YouTube หรือในเพจของแอลด้วยนะคะ อันนี้ฝากไว้เลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของ ตัวเลขอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีคนมาขอแอลดูดวงหลายคนมากเลย ซึ่งอันนี้มันอาจจะมีอะไรที่มันเล็กๆนิดนึงเนาะที่จะบอกว่า บางทีเนี่ยภาวะเศรษฐกิจอย่างเนี้ยแล้วก็โควิดแบบเนี้ยคนเริ่มเครียดมากขึ้น แต่มีอะไรซ่อนอยู่เล็กๆอย่างหนึ่งนะคะ ที่อยากจะบอกว่า อ๋อรายงานตัวครับสวัสดีครับ คุณกบนะครับสวัสดีครับแหมรายงานตัว โอเคค่ะคุณพัทรพรนะคะสวัสดีค่ะ อันนี้เข้ามากันเยอะแล้วเนาะ เอฟ ซี หลายๆคนเริ่มรู้แล้วใช่ไหมคะว่าแอลจะไลฟ์สดประมาณวันอาทิตย์นะคะสองทุ่มครึ่ง ทุกวันอาทิตย์ประมาณสองทุ่มสามสิบสองนะคะก็ เอฟ ซี ทุกคนที่อยากรู้เรื่องตัวเลขหรืออยากเรียนรู้เรื่องตัวเลขแล้วก็ศึกษาให้ท่องแท้ได้ความรู้เอาไปเก็บไปแบ่งปันใช้ในครอบครัวหรือของตัวเองหรือเอ่อกับคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นลูกน้องเจ้านายอะไรที่เราเห็นเขาใช้เลขไม่มงคลอยู่เราจะได้ไปช่วยปรับใช้แล้วก็ไปทำให้เขาเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นและเราก็ชีวิตดีขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะ เอาละค่ะ เริ่มเข้ามากันหลายคนแล้วเดี๋ยวจะขออนุญาตเริ่มเลยแล้วกันนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วเดี๋ยวเราจะมีอะไรช่วงท้ายๆกันอีก เอ่อเดี๋ยว เอฟ ซี ทุกคนเตรียมกระดาษปากกาไว้หรือยังคะตอนนี้หันซ้ายหันขวาหาปากกาหรือยังคะกระดาษมีพร้อมไหมคะในการจด นะคะที่เอาแชร์ไปให้จะได้จดแล้วเก็บไว้เลยค่ะแล้วเอาไว้ดูแบ่งปันให้คนอื่นได้ด้วยนะคะเอาละค่ะ ท้ายรายการนะคะจะให้มีโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ เบอร์โทรนะคะ ให้ทุกคนจดเก็บไว้ตอนท้ายรายการโทรมาถามได้เลยไม่ว่าจะเป็นเลขที่อยู่ในรอบตัวของเรานะคะเกี่ยวกับเลขมือถือเลขบ้านเลขรถเลขรหัส เอ ที เอ็ม เลขสมุดบัญชีเลขรหัสพนักงาน เลขที่ใช้กดรหัสเล่นหุ้น อ่าดูซิว่าเลขที่อยู่ในรอบตัวเรานี่มันดีหรือไม่ดีแล้วเดี๋ยวเรามาปรับกันนะคะโทรเข้ามาถามได้ในรายการเลยตอนที่แอลไลฟ์สดนี้แอลจะตอบให้เลยนะคะโอเคมาเรื่องของตัวเลขคนเริ่มเครียดกันมากขึ้นนะคะภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้โควิดแบบนี้ก็ มีความเครียดก็อาทิตย์ที่แล้วมีคนโทรเข้ามาให้แอลดูดูดวงนะคะแอลก็ดูดวงเจ็ดตัวเก้าฐานโหราศาสตร์ไทยให้เนี่ยอยู่ประมาณสัก อาทิตย์ละวันเอ้ย วันละคนอาทิตย์ที่แล้วนี่ประมาณวันละคนเลยทีเดียว ก็เลยนึกได้ว่าเรามาคุยกันเรื่องภาวะ เลขเครียดกันดีกว่า เลขที่ทำให้เราเครียดนะคะ เอฟ ซี จดนะคะเลขที่ทำให้เราเครียดเนี่ยมีทั้งหมดอยู่ประมาณหลักๆอยู่หกเลขนะคะ เลขที่หนึ่ง จดเลยนะคะ เอฟ ซี เลขที่หนึ่งจะเป็นเลขศูนย์ศูนย์นะคะ เลขศูนย์ศูนย์เนี่ยมันจะเป็นเลขที่ทำให้คนรู้สึกเก็บตัวเก็บกดโลกส่วนตัวสูง คนที่มีศูนย์ศูนย์เยอะนะคะ คนพวกนี้มีความลับ อ่าแน่คนใกล้ตัวของใครมีเลขศูนย์ศูนย์อยู่ในตัวใช้ในรอบตัวเขาอยู่บ้างไหมคะ เบอร์โทรศัพท์ เบอร์มือถือเนี่ยตัวดีเลยคนที่มีศูนย์ศูนย์เยอะๆนะคะคนพวกนี้ความลับเยอะนะคะโลกส่วนตัวเก็บตัวมักจะไม่ค่อยบอกอะไรใครหรอกค่ะแต่จริงๆแล้วน่ะเขามีความลับ อันนี้ทริคเล็กๆนะคะเก็บเอาไว้ดูคนรอบข้างเรานะคะ คนคนที่มีศูนย์ศูนย์เนี่ยก็จะมักจะขวางโลกนะคะคิดแปลกแหวกแนวต้องระวังนู่นระวังนี่และที่สำคัญค่ะเนื้องอกมะเร็งพวกนี้จะเข้ามาง่ายนะคะคนพวกนี้พอเก็บตัวมากๆเก็บกดมากๆเครียดไหมคะเครียด คนที่มีเลขศูนย์ศูนย์บอกได้เลยค่ะเก็บตัวมากๆเนี่ยพวกนี้เครียดเพราะอะไรความลับเยอะเก็บไว้เยอะไม่กล้าบอกใครพวกนี้นะคะตัวเลขเนี่ยเป็นเลขที่ทำให้เขารู้สึกว่า เขา จะต้องแอบแอบหรือเก็บตัวนะคะ เลขต่อไปค่ะศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ใครมีเลขศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์อยู่ในเบอร์โทรศัพท์ไหมคะ สังเกตดีๆนะคะเลขบ้านเลขรถหรือเลขเบอร์โทรศัพท์ที่ชัดที่สุดคือเบอร์โทรศัพท์ คนที่มีศูนย์หนึ่งหรือหนึ่งศูนย์อยู่ในเบอร์โทรศัพท์คนพวกนี้มักจะถูกหลอกถูกโกงได้ง่ายนะคะ มีคนมายืมเงิน หรือว่าเราปล่อยกู้หรืออะไรก็ตาม คนพวกนี้ที่มีเบอร์เหล่านี้อยู่ในโทรศัพท์มักจะโดนหลอก และเขาก็ยืมไม่คืน หรือ ผ่อน จ่ายแต่ไม่ผ่อน พวกศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เนี่ยโอ้โห ถูกหลอกถูกโกงถูกหักหลังคนไม่จริงใจไม่ซื่อสัตย์นี่เยอะมากเข้ามาหาเขาโดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยว่าเขากำลังถูกหลอกอยู่นะคะ คนที่ใช้ศูนย์หนึ่งก็จะรู้ใจร้อนหงุดหงิดง่ายนะคะขาดคนเมตตาเอ็นดู ใครเห็นก็จะอิจฉาริษยาริษยาเขาเป็นประจำนะคะ และที่สำคัญคนที่มีเลขศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์มักจะเป็นไมเกรนสังเกตนะคะเขาจะเป็นโรคไมเกรนได้ง่ายมากนะคะ ต่อไปค่ะ เลขศูนย์สาม เลขศูนย์สามนะคะจะเป็นคนที่ช่างสังเกตค่ะ แล้วก็จับพิรุธคนเก่งนะคะ ก็คล้ายๆจะเป็นคนนักสืบเลยทีเดียวใครที่ใช้เลขพวกนี้จะเป็นนักสืบได้ดีค่ะแล้วก็ไปสืบเรื่องนู้นเรื่องนี้ได้ง่ายมากเพราะฉะนั้น คนพวกนี้เนี่ย ไปสืบคนอื่นแล้วไปรู้เรื่องคนอื่นบางทีก็จะทำให้รู้สึกอารมณ์ร้อนใจร้อนได้นะคะฉุนเฉียวง่าย เป็นไมเกรนหรือเป็นโรคประสาทเลยไปรู้เรื่องคนอื่นไว้เยอะนะคะพวกนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ พอเวลาใจร้อนมากๆหงุดหงิดฉุนเฉียวไม่ได้ดังใจคนพวกนี้ก็จะโกรธง่าย และก็เครียดง่ายนะคะ มาเลขต่อไปค่ะเลขศูนย์เจ็ด ใครมีเลขศูนย์เจ็ดบ้างไหมคะอยู่ในเบอร์ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ในเบอร์มีไหมคะ คนที่มีเลขศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ในเบอร์สังเกตนะคะเขาจะมีงานหนักมากนะคะแล้วก็ได้แต่งานลำบากแล้วก็ทำให้อึดอัดนะคะความรับผิดชอบสูง ต้องยอม จำยอมแบกภาระทั้งหลายที่คนเอามาให้ขอโทษนะคะกล้องมันขยับนิดนึงขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงนะคะ โอ้ โอเคได้ที่ละ คือคนพวกใช้ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เนี่ยมักจะเป็นภาระเยอะเขาจะเป็นคนที่แบกภาระค่ะความกดดันสูงนะคะแล้วมักจะเป็นโรคปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเส้นเอ็นกระดูกไขข้อคนพวกนี้เนี่ยเขามักจะหาความสุขกับตัวเองได้ยากเพราะว่าอะไรภาระทุกอย่างเนี่ยเขาต้องแบกหมดรวมทั้ง ร่างกายเนี่ยก็จะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเส้นเอ็นกระดูกไขข้อได้ง่ายมากเพราะว่าเลขมันทำลายสุขภาพค่ะอันเนี้ยเป็นอันหนึ่งที่น่าสงสารมากเลยว่าเขาไม่รู้เลยว่าความกดดันสูงจากการที่เขามีความรับผิดชอบสูงทำงานอะไรก็รับผิดชอบสูงมาตลอดเนี่ย เขาก็เลยจะเครียดนิดหนึ่งนะคะคนพวกนี้ก็จะเครียดง่ายโดยที่ไม่รู้ตัว นะคะ ต่อไปค่ะ เลขศูนย์แปดใครมีศูนย์แปดแปดศูนย์อยู่ในเบอร์คะแม่คนที่มีเลขพวกนี้ในใจใหญ่ใจนักเลงนะคะไม่ค่อยกลัวใครนะคะขี้โมโหค่ะลุ่มหลงต่อสิ่งยั่วยุได้ง่ายหรือติดเที่ยวพวกอบายมุขได้ง่ายด้วยพวกนี้ต้องระวังเรื่องยาเสพติดนะคะคุณอาจจะไปข้องเกี่ยวกับเขาได้ง่ายขึ้นเลยหรือเป็นอบายมุขทุกอย่างรอบตัวที่เขาสามารถเข้าไปข้องเกี่ยวได้เพราะฉะนั้น ยกเว้นเลยนะคะศูนย์แปดแปดศูนย์นอกจากจะเป็นเรื่องพวกเครียดพวกนี้แล้วเนี่ยหรือไปยุ่งอบายมุขแล้วคุณอาจจะมีเรื่องของการเสียเงินได้ง่ายขึ้นด้วยคนที่ใช้เลขพวกนี้ระวังนะคะเครียดเรื่องเงินโทษนะคะ มันขยับอืมเครียดเรื่องเงินได้ง่ายค่ะเพราะฉะนั้นศูนย์แปดเนี่ย เป็นข้อห้ามเลยนะคะที่ไม่ให้ใช้เพราะถ้าคุณใช้เนี่ยคุณจะเครียดได้อย่างไม่รู้ตัวเลยพวกเลขศูนย์แปดเนี่ยนะคะ แล้วก็ ต่อไปเป็นเลขศูนย์เก้าค่ะศูนย์เก้าเนี่ยเขาจะเชื่อสิ่งลี้ลับศูนย์เก้าเก้าศูนย์เนี่ยจะเชื่อสิ่งลี้ลับเป็นคนที่มีลางสังหรณ์แม่นยำชอบอยู่คนเดียวทำตัวลึกลับคิดอะไรเพี้ยนๆแปลกๆสนใจเรื่องเหนือธรรมชาตินะคะ พวกนี้เขาก็จะเป็นคนที่แบบ จะบอกว่ายังไงล่ะฮะ ไม่ค่อยไม่ค่อยสุงสิงกับใครก็จะเครียดเครียดเก็บตัวนะคะ โอเคค่ะครบแล้ว เลขเครียดทั้งหมดหกตัวมีใครจดทันบ้างไหมคะ เอฟ ซี จดกันทันไหมคะตัวเลขที่ให้ไปนี่พอจะคับคล้ายคับคาไหมว่า เลขรหัส เอ ที เอ็ม เลขเบอร์โทรศัพท์เลขสมุดบัญชีหรือรหัสพนักงานมีเลขไหนบ้างคะที่มีเลขศูนย์เหล่านี้อยู่ในตัวอ้ออีกอย่างหนึ่งลืมบอก เลขรหัสที่มีเลขเกี่ยวกับเรื่องเนื้องอกมะเร็งเนี่ยก็คือพวกเลขศูนย์เนี่ยค่ะที่คุณมักจะมีซีสต์มีเนื้องอก หรือเป็นมะเร็งได้ต้องระวังนะคะเลขพวกนี้คุณ อย่าทำเป็นเล่นไปนะคะมีอยู่ในเบอร์โทรศัพท์เนี่ยยิ่งน่ากลัวมากเลยอาจจะมีโอกาสที่จะเป็นพวกนี้ได้เลยนะคะยังไงก็ฝากด้วยทุกคนนะคะเลขพวกนี้อันตราย ค่ะ ตอนนี้มีใครอยากจะสอบถามอะไรไหมคะโทรเข้ามาได้เลยนะคะเบอร์ที่แอลให้ไว้ศูนย์ หก สอง ห้า หก ห้า หนึ่ง ห้า หก ห้าโทรเข้ามาได้เลยค่ะตอนนี้นะคะแอลยินดีที่จะตอบคำถามให้กับทุกคนที่ติดต่อเข้ามาณตอนที่แอลไลฟ์สดนี้เพื่อ เราจะได้รู้ไปพร้อมๆกันหลายๆคนในเวลาเดียวกันนะคะ ถ้าตอนนี้ใครสะดวกโทรเข้ามาเลยตอนนี้เราจะคุยกันเล่นๆไปก่อนนะคะอ๋ออีกอย่างหนึ่งอาจจะบอกให้ว่าจากประสบการณ์ชีวิตนะคะขอโทษทีจากประสบการณ์ชีวิตนะคะ คนที่ เอ่อ คนที่ใช้ เบอร์โทรศัพท์เนี่ยก่อนที่จะเปลี่ยนเบอร์เนี่ย วันนี้ก็เจอมาคนอ๋อขอโทษนะคะมีสายเข้าพอดีเลย อ่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์แอล
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะมีอะไรจะถามไหมคะ
มีค่ะมีค่ะ
อ่าถามได้เลย
ถามถามเลขที่บัญชีได้ไหมคะ
ได้ค่ะอ่าไหนบอกเลขมาสิ
ต้องต้องบอกต้องบอกสิบตัวเลยปะคะ
บอกได้ก็ดีค่ะ
เดี๋ยวนะคะ เจ็ดหก สองสอง
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
เก้าสามเก้า
เก้าสามเก้าเจ็ดหกสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าสามเก้าอาจารย์จะบอกนิดนึงค่ะว่าเลขนี้เนี่ย
จ้ะ
เงินเข้ายากนิดนึง แล้วเวลาตัดสินใจออกออกเร็วซะด้วยสิ แหมอันนี้มันท้าทายมากเลยว่าเข้าเร็วแล้วออก ไอ้เข้ายากออกง่ายซะด้วยสิเบอร์เนี้ย ไม่ทราบว่าใช้มานานหรือยังคะเลขบัญชีนี้
นานแล้วค่ะ
โอ้นานแล้วด้วยเหรอ แหมเป็นห่วงจังเลยอ่ะเบอร์อย่างเงี้ยมันมันเลขมันไม่ค่อยสวยเนาะเลขบัญชีอันเนี้ย แต่ยังไงก็ตามใช้มาสักพักแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่แต่ว่าแต่ว่ามีมีหลายเล่มทีเนี้ยกำลังคิดอยู่ว่ากำลังจะเอ่อถ้าเราเล่นหุ้นหรืออะไรเงี้ยจะใช้บัญชีเนี้ยในการในการรับ
โอ้
เป็นเป็นตัวรับเงินโอนเงินดีไหมถ้าถ้าฟังอย่างเงี้ยไม่เอาแล้วเปลี่ยน เอาเลขที่บัญชีอื่น
อาจารย์ว่าอย่างนี้ไม่น่าจะเหมาะนะเลขนี้ลองไปหาเลขใหม่ดีกว่าเพราะว่า เลขมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะออกมันออกเร็ว
อืมเพราะว่าหนูเห็นว่ามันเป็นธนาคารสีเขียวหนูก็มองว่าอุ้ยสีเขียวเหนียวซับ
อ๋อเขียวเหนียวซับจริงจริงจริงอ่าอันนี้ตามหลักฮวงจุ้ยนะคะเขียวเหนียวซับใช่แต่ว่าเลขมันไม่สวยนะสิเลขมันเป็นเลขทำลายเงินทำไงดีอ่ะ
สีม่วง อืม
ต้องไปเปลี่ยนเลขรหัสใหม่เนาะ
ถ้าถ้าถ้าหนูบอกธนาคารอื่นได้ไหมคะ
ได้บอกมาสิคะ บอกมาเลย
เดี๋ยวนะคะอาจารย์ กำลังกำลังกำลังเปิดเล่มอื่นอยู่ค่ะ
อ๋อมีหลายเล่มอ่าแสดงว่ามีสตังค์
มีมีมีหลายเล่มค่ะ
อืมอันนี้แสดงว่ารวย
กำลัง บัญชีไหนที่จะเอาไว้เล่นไว้ไว้เล่นหุ้นต่างประเทศดี
อ๋อ
เพราะว่าตอนนี้กำลังจะเทรดพวกคริปโตกำลังจะเทรดพวกเอ่อ
อ่ะฮะ
forex อะไรพวกเนี้ยค่ะมันเป็นมันเป็น เอ่อเขาเรียกอะไรอะการการการเทรดต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
มัน หรือว่าต้องใช้บัญชีธนาคารสีม่วง
ลองดูลองดูไหนบอกเลขมาดิคะเดี๋ยวอาจารย์จะดูให้
นะคะ ถ้าเป็นบัญชีธนาคารสีม่วงจะเป็นหนึ่งเก้าแปด
ค่ะ
สองศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
หกห้าหกสามค่ะ
โอเค ผ่าน
ผ่านอ้ายงั้นเดี๋ยวหนูใช้เล่มนี้
อืมเบอร์นี้ผ่าน
เปิด
กริปเลยค่ะ กริปเลย ใช้เทรดหุ้นได้เลย
โอ้ยโอเคค่ะโอ้ยดีนะโทรมาถามก่อนหนูเกือบจะแจ้งบัญชีอันแรกแล้ว
อืม อ๋ออ๋ออ๋อนี่ดีกว่าเยอะ นี่ดีกว่าเยอะ
โอเคค่ะถ้างั้นงั้นโอ้ยขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ใช
อืม่ จ้าขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ได้ค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ สายต่อไปถ้ามีใครอยากสนใจอยากจะถามหน้าไมค์เลยนะคะ ว่าอยากรู้ว่าตอนนี้เลขหรือรหัสที่ใช้ถูกต้องและดีไหมถามได้เลยค่ะ อย่างเลขสมุดบัญชีเมื่อสักครู่นี้ อันนี้เขาได้ประโยชน์จริงๆ จะไปเล่นหุ้น Forex แล้ว ไม่รู้จะเลือกเล่มไหนดี ดีนะที่มาถามกำลังจะเลือกเล่มพอดีก็โชคดีนะคะ ไหนขออนุญาตดู เอฟ ซี หน่อยค่ะ เอฟ ซี ถามอะไรกันเข้ามาบ้างเนี่ย เอ่อกดเข้ามาเลยค่ะ ศูนย์ หก สอง ห้า หก ห้า หนึ่ง ห้า หก ห้า ค่ะ คุณวิมลวรรณสวัสดีค่ะ คุณหมอคนสวย โอ้ขอบคุณค่ะ คุณวิมลวรรณน่ารักที่สุด น่ารักเหมือนกันนะคะ คุณคนสวยค่ะ รายงานตัวครับ โอเคค่ะ อีกสายหนึ่งนะคะ ขออนุญาตรับอีกสายหนึ่งสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ต้องการสอบถามเรื่องอะไรคะ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
คะ
ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูถามเลขที่บัญชีด้วยค่ะ
เลขที่บัญชีค่ะว่า
เอออันนี้ใช้สำหรับค้าขายลูกค้าโอนเงินเข้าออกอะค่ะ
ค่ะ
นะคะ
โอนเงินเข้าออกเลขที่บัญชีนะคะ
ค่ะสักครู่นะ เออเจ็ดหกห้าค่ะ
เจ็ดหกห้า
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
เอาเอาเอาใหม่เอาใหม่
เออ
เข้าใกล้ๆใหม่นิดนึงค่ะเสียงเบาเบา
ห้านะคะ เจ็ดหกห้านะคะสองหกสอง
เจ็ดหกห้าสองหกสอง
หกสามศูนย์ห้าค่ะ
หกสามศูนย์ห้านะคะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้จะใช้เป็น บัญชีอะไรคะ
เข้าค่ะให้ลูกค้าโอนเงินเข้าขายของออนไลน์อะค่ะ
ขายของออนไลน์เลขอันนี้ไม่ไม่สวยค่ะ ต้องหาเลขบัญชีใหม่ค่ะ
งั้นก็เอ่อหนึ่งศูนย์สาม
ค่ะ
สองศูนย์แปด
หนึ่งศูนย์สามสองศูนย์แปด
ค่ะห้าสี่ห้าสี่
ห้าสี่ห้าสี่
ค่ะ
อันนี้อาจจะเข้ายากนิดนึงแต่เก็บได้
เขายากเก็บง่ายโอเค แล้ว
มีอีกไหมคะ
เอ่อ ออนไลน์อะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เสียงดังนิดนึงได้ไหมคะ พอดีไม่ได้ใกล้ไมค์เสียงมันไม่ค่อยออก
ค่ะ นะคะ แล้วถ้าเป็น หนึ่งสี่แปด
หนึ่งสี่แปด
ศูนย์สามหก
ศูนย์สามหก
ห้าเก้าศูนย์ห้าค่ะ
ห้าเก้าศูนย์ห้า เอ่อเลขก็ไม่สวยสังเกตไหมคะของคุณมีเลขกรรมติดตัวอยู่เลขกรรมของคุณคือเลขอะไรรู้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ เลขศูนย์
ใช่ค่ะคุณรู้ตัวใช่ไหมคะว่าเลขศูนย์เนี่ยเป็นเลขกรรมติดตัวคุณตลอดเลยเลขพวกนี้วิ่งไล่คุณมาตลอดทุกเบอร์
อืม
สังเกตนะคะคนที่มีกรรมนะคะเลขกรรมจะวิ่งติดตัวเขาอยู่เรื่อยๆคุณจะสังเกตด้วยตัวคุณเองว่าเลขพวกนี้วิ่งเข้าหาคุณ
อือฮึค่ะ
เห็นไหมคะวันนี้เลขเครียดเลขกดดันเลขเก็บเงินไม่อยู่ เลขอะไรคะ
เลขศูนย์ค่ะ
ใช่ค่ะเลขศูนย์ค่ะวันนี้ที่ไลฟ์สดกันมาก็ด้วยเลขศูนย์เนี่ยแหละค่ะที่คนมีปัญหากันเยอะๆนี่แหละค่ะกำลังจะบอกว่าถ้ามันมีเลขกรรมประมาณนี้นะคะแนะนำค่ะทานมังสวิรัติแล้วก็กรวดน้ำให้กับเลขกรรมของเราเลยค่ะ
อืมค่ะ อ๋อให้หนูทานมังสวิใช่เพราะว่าเนี่ยหนูบังเอิญมานั่งดูเอ้ยเลขที่บัญชีเรามีเลขศูนย์ทุกอันเลยอะค่ะ
ถูกต้องค่ะ ของคุณวางตำแหน่งไม่ดีด้วย
อืมแล้วหนูมีอีกบัญชีหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ถ้าอันเนี้ยเป็นแบบพวกแบบเทรดอะค่ะ
ค่ะ
หนึ่ง หกสี่สองหนึ่งศูนย์ หกแปดสี่หนึ่ง
หนึ่งหกสี่สองหนึ่งศูนย์หกแปดสี่หนึ่งถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค เอ่ออันนี้เลขเงินเข้าได้
เงินเข้าได้ค่ะ
แต่เงินออก ก็ ง่ายด้วย
เข้าง่ายออกง่ายค่ะ
มัน จะบอกว่าอันนี้อันนี้ถ้าเป็นเงินเข้าตัวนี้ดีแต่ถ้าออกก็ขอให้ออกไปอยู่ในบัญชีอื่น
อืม
ที่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้อ่ะไม่ควรจะเก็บเงินไว้ในบัญชีนี้เพราะว่าคุณจะเก็บไม่อยู่
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเอาเงินเข้าเข้าได้บัญชีเนี้ย
อ๋อโอเคได้ค่ะอือฮึ
อ่าลองพิจารณาดู
แล้วบัญชีอันเก่าที่หนูมีใช้อยู่เนี้ยเราควรที่จะเลิกใช้ไหมคะหรือว่า เราควรจะมีวิธีแก้ไหมคะหรือว่าควรจะไปเปลี่ยนเลขที่บัญชี
เปลี่ยนค่ะเลขที่บัญชีต้องเปลี่ยนนะคะถ้าเลขไม่ดีต้องเปลี่ยนค่ะ คุณเก็บไว้คุณก็เงินเข้าเงินออกไม่สมดุล
อืม
ขอบคุณนะคะโอ้โหกด
อืม
love เยอะมากเลยค่ะคุณอะไรคะเนี่ย ขอบคุณมากค่ะกดไลค์เต็มเลยขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อันนี้เลขนี้ได้นะคะเลขนี้ได้แต่ว่ามันจะตรงไอ้เรื่องออกเนี่ยออกให้ดีแล้วกันออกไปเก็บสินทรัพย์
ของหนูใช่ไหมแปดสี่หนึ่ง
ใช่ ใช่
อืม
ใช่ เอาไปเก็บเป็นสินทรัพย์หรือเอาไปเก็บในบัญชีอื่นที่มันดีอะแต่เงินเข้าอะได้บัญชีนี้
ค่ะ อือฮึค่ะ
พอได้อยู่ค่ะเลขเลขนี้เข้าได้
ได้ค่ะ
นะลองระวังเรื่องเลข
ต่อไปหลังใหม่นะ
ลองเก็บเอาเงินออกแล้วกัน
จะได้โทรเข้าอือฮึ
อ่าใช่ใช่
ได้ค่ะ
เอาเอาเน้นเบอร์โทรดีกว่านะจริงๆแล้วเบอร์โทรศัพท์ตัวนั้นจะเป็นตัวช่วยมากกว่าในการขายของออนไลน์ ต้องใช้เบอร์ที่เน้นเกี่ยวกับออนไลน์ที่ดี
อ๋อได้ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
โอเคได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะตอนนี้มี เอฟ ซี ใครที่อยากจะโทรมาถามหน้าสด อันนี้เลยไหมคะในช่วงที่ไลฟ์ ขออนุญาตคุยกับ เอฟ ซี นิดนึงนะคะขวัญเองจ้ะเจ๊แวะมาทักทายค่ะ อ๋อค่ะสวัสดีค่ะขวัญน่ารักที่สุดเลยอันนี้ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ที่ติดตามกันมา ขอบคุณนะคะกดไลค์เต็มเลยขอบคุณนะคะโอ้โหกด love กดไลค์กันแบบน่ารักที่สุดเลยค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะคะค่อนข้างจะเยอะนิดนึงอาจจะอ่านไม่ค่อยทัน ยังไงก็ตามถ้าเกิดว่า เอฟ ซี คนไหนมีเบอร์มีเอ่อ มีเบอร์แอลแล้วนะคะที่ทุกครั้งที่แอล ทัน คุณศศิมาทันค่ะอืมน่ารักจริงๆกดทันค่ะอืมใครเนี่ยน้องอ้อนน้องอ้อม น้องอ้อมสองอ้อมเลยวันนี้ขอบคุณค่ะยังไงแล้วนะคะวันนี้แอลก็ต้องขออนุญาตกินเวลามาพอสมควรเลยเผื่อให้ทุกท่านมีเวลาพักผ่อนนะคะพรุ่งนี้ต้องทำงานยังไงแล้วเนี่ยคราวหน้าเราเจอกันทุกวันอาทิตย์นะคะ เอ่อเวลาประมาณ ช่วงสองทุ่มสามสิบสองนะคะทุกอาทิตย์เรามาเจอกันที่นี่ตัวเลขนะคะ ช่วงเวลาดีๆของคลินิกตัวเลขที่เราจะมาแก้ไขตัวเลขกันให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะให้เฮงๆปังๆนะคะ แล้วก็จดเบอร์แอลไว้ด้วยคราวหน้าโทรเข้ามาถามในรายการได้เลยนะคะตามที่แอลเคยบอกไว้ช่วงต้นนะคะเดี๋ยวกลับไปดู แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขสดชื่นในช่วงโควิดนะคะแล้วก็ผ่านพ้นอุปสรรคของโควิดครั้งนี้ให้ราบรื่นเฮงๆปังๆได้ทุกคนนะคะกับตัวเลขดีๆที่แอลได้แบ่งปันให้นะคะสวัสดีค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ คราวหน้าเจอกันใหม่นะคะโทรเข้ามาในรายการถามได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ